กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นลงหนึ่งสี่นะครับผมจะตึงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันในเกมเลยนะครับผมไม่รู้จะเจอตีตึงหรือเปล่าไม่รู้จะไหวหรือเปล่าไป let's go อุ้ยวงฟ้าตรงนี้เยอะจัดเลย ไม่รู้อะ เยอะไม่เยอะไม่รู้แต่ขอปืนก่อน เฮ้ย โดน โดน โดนไปดิ อ๋ออ๋อมีตัวมา ชิปหาย เอาดี ถ้าแน่ก็มาไปไหนละเมื่อกี้ เฮ้ย อุ้ยใจเย็น อุ้ย โอ้ เรียบร้อย มาผิดที่เลยน้องลงเยอะเมื่อกี้ไปไหนหมดอ่ะ ขอเจอหน่อยวะเฮ้ย สวย สวยมีอีกวะ ขออะไรหน่อย สวย อุ้ยมีมีตัวมา หรือเปล่าวะ ไหนอยู่ไหน สวย อีกตัว ด้านบนเหรอซ้ายมือ ไหนวะ เฮ้ยไหนวะ ไหนวะ สวยมาดิ ไม่เห็นตัวอุ้ยมีเสียง ซ้ายมือ มาดิ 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 ไปไหนอะ อ้าว ไหนวะ ขวามือมีตัวนะ นั่นไง โอ้ย สวย โอเค
Rampage.
ศพเกลื่อนเลยว่ะ โอ้ย มาดิ สวย
Killing spree.
น่าจะหมดแล้วนะแถวนี้ ไปไหนต่อดิ
ตรงนี้โต้ตอบได้
ไป let's go อุ้ย มาดิ เยี่ยมไปเลย สามตัว อุ้ยห้าคนเลยว่ะ โหดเกิน มันเยอะเกินไปน่ะ ปืนก่อน ปืน สวย อุ้ยได้เก็บเสียงว่ะ สวย เว้ย ซ้ายมือมันมีตัว โดน ไม่รอด อุ้ย โดน อะไรอ่ะ
Double kill.
มาไหมอ่ะเพื่อน อุ้ย โอ้ย โอ้ย มาดิ เอ๊บ นี่ ไอ้หนุ่ม
Triple kill.
โดน ทองควงด้วย มาดิ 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 ดูดไปดิ เรียบร้อยอ่ะ
Quadra kill.
มาดิ ดูดไปดิ มาดิ โอ้ย โถก้อนวะ ใจเย็น เรียบร้อย ตอนนั้นโดน
โดน โอ้ย
Unstoppable.
เสียเหลี่ยมพี่แล้วไอ้น้อง ใจเย็น ดูดไปดิ โดน
Rampage.
หมดอ่ะบอกเลย เสียเหลี่ยมจัด เฮ้ย นี่ตัว ไหนวะ เจอละ โว้ว
Killing spree.
ไหนแล้ว หาย อุ้ยเจอเจอซ้ายมือ วู้ฮู้ ชิวเกิน
Killing spree.
เอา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 ดูดิเหลือสามสิบเจ็ดอ่ะ ทำไมมันเหลือเยอะขนาดนี้วะ เฮ้ย ลงมาเฉย ชุบดีจัดอ่ะพวกนี้ โดน มันชุบกันดีเกินไปแล้วนะ เออ ยิง โอ้ ไหนวะ เจอละ สองตัว airdrop ด้วยตัวหนึ่ง แล้วเกมนี้บวกเกิน บวกจัดอ่ะ เออ อุ้ย อยู่ไหนวะ โอ้โห ด้านบนเฉย เรียบร้อย โถเอ้ย ผมเห็นแล้วแต่ว่า ผมนึกว่าพันยามันทันเว้ยเมื่อกี้อะผมเห็นแล้วมันโดดมา มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว ลงลงมาแล้ว โอเค ถึงหรือยังอะ น่าจะถึงแล้วนะ หาปืนก่อนเลย สี่ตัว สี่ศพ หรือเปล่าวะ โดน ก็เอาดิ สี่ตัวก็สี่ศพอ่ะ โดนโอ้ย โอ้ย ใครยิงวะ เดี๋ยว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  ขอของก่อนเลย อุ้ย ไม่ใช่ตี้เดียวอ่ะ อุ้ยเยอะเยอะเยอะ เอ๊บเอ๊บเดี๋ยวขอ ขอซื้อเกราะก่อนละกัน เอ้ย โดน โดน
Kill.
เอาดิ เอาดิ โป้ง อ้าว ติดลมไปดิ นี่ นี่โดนหัว อึ๊บนี่ดูดเลือดไปติดตามตัวเลยกระโดด นี่ โอ้ยหมดอ่ะ
Kill.
เฮ้ย มึงกล้าชุบตรงนี้เลยเหรอเพื่อน เอาหานเกินให้ชุบเสร็จแล้ว ไม่เห็น ไหนตัวไปละมันไปละ มันวิ่งไปละมาดิ อุ้ย อ้าว อ้าว โดน บอกเลย บอกเลยโดน เหลืออีกตัวนะเมื่อกี้อ่ะโอ้ยโน่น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  นี่ใส่ยับอุ้ยมีตัวมา ไหนวะ นี่ เอาดิ ไหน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  ไหนวะ อุ้ย ไหนวะ มันกระโดดมา น่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า อ้าว นี่ อุ้ยอีเหี้ย ว้าว ฮะ โอ้โหโถ่เอ้ยเพื่อนเอ้ย นี่ โดนไปดิ นี่ โดนไปดิ นี่ โดนไปดิ sniper พี่ก็ไม่เบานะบอกเลย นี่ ตาย นี่
Triple kill.
ไม่เบานะบอกเลย พี่บอกก่อน ทำไมเราเล่น sniper ตึงขนาดนี้วะ หรือว่า มันอาจจะเป็นผลมา จากการเราเล่น Barrett ตอนนั้น หรือเปล่าวะ ตี้นี้ อุ้ย มีตัวยิงกัน ตี้นี้เหลืออีกตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ นั่น มีคนชุบ อึ๊บ เฮ้ย ตัวนี่ หัวหน่อย เรียบร้อย เบงหัวแตก เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า เฮ้ย ไม่โดนหัวเฉย เวอร์ มีคนมา เฮ้ย นั่น เอาดิ ว้าวถอยเลย ถอยเลย มันขึ้นขึ้นขึ้นบนวะ อยู่นี่ เรียบร้อย มาดิ โอ้ยลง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  ลงด่วนเลย ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน นี่ โดน มาดิ ลงดิรออะไรอ่ะ อยู่ไม่เยอะแยะอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เกือบไปแล้ว ถ้าไม่มีตัวสอนนะ ผมเก็บแน่นอนนะตัวนี้อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณมากครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ถึง หกพัน ซับด้วยนะครับผม แล้วเจอกันครับ
Let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve.